สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MicroPython กันอีกครั้งนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับตัวนี้ครับ ESP สามสิบสอง CAM นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ MicroPython ในการเขียนโปรแกรมติดต่อกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็เก็บไฟล์ลง เอส ดี card ด้วยนะครับ ก็คือเก็บรูปภาพนั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้ลองเขียนตัว MicroPython มาสักพัก ก็จะสังเกตได้ว่า Library ที่สามารถนำมาใช้การกับ MicroPython ได้ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ แล้วก็มีครอบคลุมหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราจะมาทำงานทางด้าน ไอ โอ ที แล้วเนี่ย ตัว Library ที่เกี่ยวกับเซนเซอร์ เกี่ยวกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ หรือเกี่ยวกับ LoRaWAN อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างจะมีให้เราใช้ได้มากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จุดไหนที่เป็นเรื่องยากจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีโมดูลสำเร็จรูปที่ให้ตัว MicroPython สามารถติดต่อได้ผ่านทาง ไอ สแควร์ ซี Bus บ้างนะครับ หรืออาจจะผ่านทาง Serial โดยตรงเลยนะครับสำหรับครั้งนี้เราจะมาดูลักษณะของการใช้งานตัว Library ที่เกี่ยวกับ อี เอส พี สามสามสอง CAM นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนะครับ ก็โค้ดก็มีลักษณะอย่างเงี้ย ตัวโค้ดโปรแกรมนี้หลักๆ ก็คือผมก็จะให้กล้องเนี่ยครับเก็บภาพนะครับ จากนั้นก็ส่งขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือส่งผ่าน Wi-Fi นะครับ ขึ้นไปเก็บบนอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็เขียนลง เอส ดี card เก็บไว้ด้วยนะครับ เพื่อสำรองไว้ส่วนหนึ่งครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี library ก็เราก็ผนวก library กล้องเข้ามานะครับ แล้วก็ผนวก library เกี่ยวกับเรื่องของเวลา เอ็น ที พี นะครับ ก็คือไปดึงเวลาจากอินเทอร์เน็ตมานั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเซฟไฟล์เป็นระยะเนี่ยเราต้องมีการตั้งชื่อไฟล์ใช่ไหมครับ เราก็เลยใช้วันที่แล้วก็เวลาปัจจุบันนะครับ จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับมาตั้งชื่อเลย หลักๆก็ติดตั้งการใช้งานกล้องนะครับ แล้วก็เลือกขนาดของ format ภาพนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่ง library ตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์มีฟีเจอร์ให้เราใช้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ติดต่อกับ เอส ดี card นะครับ จากนั้นก็นี่ก็password เข้าอินเทอร์เน็ตของผมนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ นี่ส่วนของเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็ส่วนเช็ค เอส ดี card ว่ามีอยู่ไหมหรือว่าพร้อมใช้งานไหมนะครับ อันนี้ก็ส่วนของเก็บภาพนะครับ ก็คือทำการเก็บภาพใส่ เอส ดี card นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนอัปโหลดนี่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือทดลองเก็บภาพลง เอส ดี card ดูให้ได้ก่อนว่าได้ไหมนะครับ แล้วก็เริ่มต้นก็โค้ดโปรแกรมก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ก็มีการตรวจสอบว่า Wi-Fi หลุดไหมนะครับ ถ้าหลุดก็ทำการเชื่อมต่อใหม่นะครับ แล้วก็เช็คว่า เอส ดี card มีไหมนะครับ ถ้า เอส ดี card มีหรือพบ เอส ดี card ก็ทำการ capture ภาพได้เลย แล้วก็อ่านเวลาเนี่ยครับ อ่านเวลาเข้ามา เพื่อส่งไปที่ ฟังก์ชันตัวนี้ครับ นี่ครับ ส่งมาที่ฟังก์ชันตัวนี้แล้วก็ผมก็จะแสดง เวลาก็คือวันที่นะครับ วันที่และเวลาที่ทำการ เขียนอัปเดตด้วยอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงวันที่ว่าให้เป็นมาตรฐานของประเทศไทยนะครับ ก็คือเป็นไปตามอินเทอร์เน็ตเลยมาแบบไหนก็ใช้แบบนั้นไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองรันโค้ดโปรแกรมกันดูนะครับ ก็มาดูการทดลองกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะให้กล้องตัว อี เอส พี สามสิบสอง CAM เนี่ยครับทำการบันทึกภาพนะครับ แล้วก็เซฟเก็บเป็นไฟล์นะครับ ขั้นแรกเราก็เช็คการเชื่อมต่อก่อน โอเคนะครับ เราก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ เราก็รันโปรแกรมดูเลยนะครับ หลังจากที่เราเช็คว่าตัว MicroPython เนี่ยเชื่อมต่อกับ ตัว บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รันโปรแกรมเลยครับ ถ้าไม่พบข้อผิดพลาดใดเดี๋ยวก็จะทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ก็เริ่มทำการถ่ายรูปเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถ่ายไปแล้วนี้ครับหนึ่งรูปแล้ว ผมจะให้ถ่ายทุกๆเท่าไหร่ครับ สิบ วินาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่สองแล้วนี่นะครับ ก็จะมีไฟล์แสดงว่าขึ้นมาสองรูปแล้ว อันนี้เอามือมาบังนิดนึง ครับ ถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวพอเราถ่ายรูปนี้แล้วเราก็จะเอารูปนี้ครับอัปโหลดขึ้นอินเทอร์เน็ตเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์บนอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อเอาไว้ไปประมวลผลต่อได้นะครับ ซึ่งเราก็จะ โยนภาระหน้าที่ในการประมวลผลนะครับ หรือทำ image processing เนี่ย บนเซิร์ฟเวอร์แทนนะครับ ลักษณะของ การเขียนไฟล์นี้ก็เขียนลง เอส ดี card นะครับ โดยที่ เราจะใช้ เวลานะครับ เวลาในการส่งค่าเวลาจากอินเทอร์เน็ตเข้าไปนะ เข้าไปในการ capture ภาพ หรือมองง่ายก็คือผมใช้เวลาของอินเทอร์เน็ตเป็นตัวสำหรับตั้งชื่อไฟล์นั่นเองนะ เพราะว่าเวลาเราเขียนโปรแกรมเพื่อเก็บภาพเป็นระยะเลยเนี่ยมันต้องมีการตั้งชื่อไฟล์นะครับ เราก็ต้องคิดว่าเราจะตั้งชื่อไฟล์ที่ไม่ซ้ำกันได้ยังไงนะครับ วิธีที่ง่ายสุดก็คือใช้วันเดือนปีของอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะ get time จากอินเทอร์เน็ตมาได้นะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะดึงเวลา เอ็น ที พี มาได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ เราได้ทำการบันทึกไว้ดีกว่านะครับ ว่ามีรูปอะไรบ้าง ผมก็เอาวัตถุหลาย ๆ อย่างมา ดักที่หน้าจอไว้นะครับ Library Cam ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์เหล่านี้กันดีกว่าครับ ครับ เรามาดูรูปไฟล์ที่เราถ่ายกันไว้นะครับ ว่ามีรูปอะไรบ้าง จากกล้อง อี เอส พี สามสิบสอง CAM นะครับ ก็มีรูปตามนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็รูปแบตนะครับ โอเคครับ ก็ได้รูปประมาณนี้แหละครับ ในการใช้งาน MicroPython กับ E S P สามสิบสอง CAM นะครับ จะเห็นได้ว่าการใช้งาน MicroPython นี้ก็มี library ให้เราสามารถนำมาใช้งานได้มากมายเลยนะครับ ถ้าสนใจการเขียนโปรแกรมควบคุม MicroPython ก็ลองติดต่อซื้อหนังสือจากบริษัท AppSoftTech ก็ได้นะครับ เพื่อเริ่มต้นศึกษาดูก่อน หรือไม่ก็สามารถลงเรียนคอร์สออนไลน์กับทางบริษัท AppSoftTech ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการใช้งาน MicroPython นะครับ ซึ่งคอร์สนี้ก็จะปูพื้นฐานตั้งแต่ภาษา Python เบื้องต้นเลยนะครับ จนเข้าสู่ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมควบคุม MicroPython นะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยใดก็สามารถที่จะแชทถามผู้สอนได้เลยนะครับ หรือก็ inbox มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ